อีเจนะอีเจ ตอนที่โดนอีสตีฟมันสวมเขาให้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แล้วเป็นไงสุดท้ายเนี่ยนะตัวเองก็มาสวมเขาให้บอมเองอย่าให้กลับมาเจอหน้ากูนะกูจะหักเขากูเนี่ยแล้วก็ตบที่หน้ามันแรงๆให้มันได้สติขึ้นมาเลย แล้วกูจะยอมรับทำไมว่ากูมีเขาวะเนี่ย
โอ้ยนี่พี่ชีต้าจริงๆอ่ะพี่มีเขาแต่แค่ปฏิเสธความจริงก็เท่านั้นเอง
หรอนี่ถ้าเป็นมึงกูจะไม่แทงกูด้วยเข่ากูนะ
ทำไมอ่ะ
กูจะแทงมึงด้วยเข่ากูนี่แหละ
โอ้ย
ไอ้ชาตรี มึงใจเย็นก่อนนะเว้ย อีเจเนี่ยมาอาจจะติดต่อกับสตีฟในฐานะเพื่อนก็ได้นะเว้ย
ไอ้ตั้มถ้าติดต่อกันในฐานะเพื่อนนะเว้ยมันก็ต้องมาบอกให้พวกเราสองคนรู้แล้วไหมแล้วก็ของที่สตีฟมันส่งมาให้เดี๋ยวก็ต้องมาอวดแล้วป่ะอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูสิวันนี้สตีฟมาส่งของมาง้อกูด้วยอ่ะแบบเนี้ย
เออที่พี่ชีต้าพูดมันก็ถูกนะ
เอ้า เดี๋ยวคุณเอ๋ยตกลงยังไงกันแน่ครับเนี่ยนี่เมื่อกี้ไหนบอกว่าคุณสตีฟเนี่ยอาจจะส่งของมาให้ในฐานะเพื่อนก็ได้ไง
ก็ที่พี่ชีต้าพูดมันก็มีเหตุผลนี่
ใช่มีเหตุผลเพราะว่าฉันเป็นคนที่มีเหตุผลกับทุกเรื่อง โอเคเรื่องที่ผ่านๆมาบางเรื่องกูอาจจะไม่มีเหตุผลก็ได้แต่ว่าเรื่องนี้กูโคตรจะมีเหตุผลเลยเว้ยกูบอกไว้เลยนะว่าอีเจเนี่ยมันต้องแอบกลับไปคบกับอีสตีฟอีกครั้งแน่นอนโดยที่ไม่บอกให้อีบอมรู้ว่ากูเอาหัวกูเนี่ยเป็นประกันเลย
นี่เฮีย เปิดการ์ดอ่านดูก็น่าจะรู้ว่าเขาส่งมาในฐานะเพื่อนหรือกลับไปคบกันนะครับ
แต่ที่กูอ่านดูเมื่อกี้นะเว้ยมันก็ไม่มีอะไรนะ สุขสันต์วันเกิดอีเจ๊ คิดถึงอีเจ๊มาก แล้วก็ชอบสร้อยล็อกเก็ตที่ มีรูปคู่ของเราไหม เดี๋ยว สร้อยล็อกเก็ต อยู่ไหน
กูว่าน่าจะอยู่ในกล่องเก็บการ์ดเมื่อกี้
แล้วกล่องเก็บการ์ดอยู่ไหน
อยู่บนชั้นวางของในห้องอีเจมันน่ะ
สวยแล้วมึงถ้าเกิดไอ้บอมไปเจอเข้าเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะเว้ย
เจอก็ดีสิจะได้สมน้ำหน้ามันน้อยปากก็บอกว่ารักอีบอมนักรักอีบอมหนาเป็นไงล่ะคะสุดท้ายแล้วตัวเองก็กลับไปเล่นชู้กับผัวเก่าตัวเอง
โอ้ย
อีนางวันทอง ไม่ต้องสะดุ้งค่ะฉันไม่ได้ด่าหล่อนฉันด่าอีเจมัน
ไอชาตรี เรายังไม่รู้ความจริงนะเว้ยว่ามันแอบกลับไปคบกับสตีฟจริงหรือเปล่าอ่ะ กูอยากได้ยินความจริงจากปากมันก่อนเว้ยและตอนนี้นะมึงช่วยไปเอาสร้อยกลับมาคืนก่อนก่อนที่บอมไปเจอแล้วจะเป็นเรื่องเดี๋ยวมันจะบานปลายเร็วๆ
ก็หลักฐานทนโทษอยู่งั้นน่ะ จะไม่เชื่อได้ไงหรอก
เฮ้ยเฮีย ฮะแล้วเฮียบอมไปไหนอะ
นั่นน่ะดิ
สภาพจ้า บอมมาแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องเฉิงเลย แปลงร่างเป็นหงส์ทำไมเนี่ยฮะ
แปลงร่างอะไรล่ะคะเอิงก็ยืนเอิงอยู่เฉยๆเนี่ย
ถึงว่าน้องหงส์ทำไมแบนแบน หน้าท้องแบนลาด <laughs> สวย แต่พวกมึงอะมาทำไมวะฮะ
ก็ กูอะ จะมาชวนมึงไปกินข้าวห้องกูเว้ยเพราะว่ากูเห็นว่าไอ้เจ๊มันไม่มาสักทีก็ไปกินข้าวห้องกูกันไปเปล่า
อิชิดะ
ว้าย กูไม่ได้เอาอะไรไปนะเว้ยกูไม่ได้ขโมยอะไรเลยอ่ะ
แล้วมึงจะไปรุดเพื่อ
อิชิต้า กูไม่ได้ถามว่ามึงขโมยอะไรกูถามว่าน้องหงสุดที่รักของกูเนี่ยโทรหามึงไหม
เขากูบอกแล้วว่ากูไม่ขโมยไอ้อีเจมันไม่ได้โทรมา
อีต้า
ฮะ
อะไรอยู่ข้างหลังมึงมึงซ่อนอะไรไว้เอาไปดูดิ
ไม่มี ไม่ได้ซ่อนอะไรเลยมึงก็ว้าย
เฮ้ย
ไม่มี ไม่ได้ซ่อนมึงก็เห็นน่ะเมื่อกี้แบบเนี้ยมันหยิบไหมล่ะมันหยิบไหมล่ะเนี่ย
ไม่มีเลยใช่ป่ะวันที่สุดอ่ะไม่มีเลยนะ
ใช่
มึงมาได้เลย มึงมาได้ เฮ้ย นี่ของหงนะเว้ย
ของอีเจเตี้ยอะไรของกู
ของมึงแล้วมึงโยนที่ทำไม
ก็ไอชาตรีมีกิ๊กอะ แล้ว ไอ้กล่องเมื่อกี้ที่โยนไปมันเป็นกล่องสร้อยที่ไอชาตรีซื้อให้กิ๊กเว้ย แล้ว ไอเจมันรู้ความลับนี้มันก็เลยเอาสร้อยเนี้ย มาเป็นตัวประกัน
ใช่ใช่
แล้วก็ขู่ว่าไอเจ๊จะบอกน้องอาร์มเรื่องนี้
จริงจริงจริง
แล้วมันก็เลยให้ไอชาตรีเนี่ยเป็นทาสมันเว้ย มึงสังเกตปะล่ะช่วงเนี้ยไอชาตรีนะมันจะเข้าไปหาไอเจนะเว้ยมันต้องคลานเข่าร้องมอมอมอเข้าไปตลอดเลยนะเว้ยเพราะไอ้สร้อยเส้นนี้แหละ
ใช่เพราะว่าในที่สุดเดี๋ยวพอไม่มีสร้อยเส้นนี้กูก็ได้เป็นไทยสักทีเย้
สมน้ำหน้าอยากมีกิ๊กดีนัก ทำไมน้องหงไม่บอกว่ามีชีต้าเป็นทาสอุ้ยมังกรอยากจะมีควายแบบนี้เป็นทาส
อีบอมจะกูถีบอีกรอบนึงเลยนี่ ในเมื่อตอนนี้เนี่ยกูโยนสร้อยนั้นทิ้งไปแล้วกูก็ไม่ต้องเป็นทาสใครแล้วไงเข้าใจชิบา
แต่หงไปนานแล้วนะเว้ยทำไมยังไม่กลับสักทีวะ อยากจะดูหินยายแล้วเนี่ยแบบ
ดูของกูก่อนไหมล่ะ
เนี่ยมัน
เดี๋ยวเคฟนะเดี๋ยวเคฟอ่ะ
นี่เฮีย ขืนปล่อยให้เฮียบอมเนี่ยอยู่ห้องเจ๊ออยต่อไปอ่ะ จะไปเห็นของอย่างอื่นที่สตีฟส่งมาให้เจ๊ออยนะ
รอรอรอกูงี้
ฮัลโหลไอ้เจ๊เหรอ
เฮ้ยเจ๊
มึงอยู่ไหนเนี่ย เกาหลี
เกาหลีเหรอ
เดี๋ยวมึงทำอะไรเกาหลี ศัลยกรรม
โอ้โหหน้าแน่นแข็งอย่างกับกระเบื้องขนาดนั้นยังทำอีกเหรอ
เราก็ไม่แพ้นี่แล้วมึงอาจจะกลับมาเมื่อไหร่ อีเจ๊อีเจ๊ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหลเฮ้ยอีเจ๊
เฮ้ย
เฮ้ยสายตาไปแล้ววะ
ไอ้เจ๊อยู่เกาหลีเหรอวะ
ก็เออดิ
ทำไมผมไม่บอกกูเลยว่าจะไปเกาหลี
อีบอมอีควายก็มึงบอกอีเจว่าอะไรมึงบอกอีเจว่ามึงจะไปทำงานที่เชียงใหม่1 อาทิตย์ไม่ใช่เหรอแล้วอีเจนี่มันจะบอกมึงเพื่ออะไรฮะ
เออว่ะ กูมาเซอร์ไพรส์น้องหงนี่ว่ะเฮ้ยแต่มันก็ควรบอกกูป่ะวะว่าจะไปเกาหลีเนี่ย
ก็
เอ้ามันอาจจะ บินไปทำหน้าใหม่มาเซอร์ไพรส์มึงไง
ใช่แบบให้ประหลาดใจว่าเออเนี่ยเมียคนใหม่อะไรเงี้ย
ถูกเลยถูกเลยครับถูก
เออมันก็จริงเว้ย ผัวเมียชอบเซอร์ไพรส์กันเออเข้าท่าเว้ย เซอร์ไพรส์ ดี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 
ดี
แล้วไงมึงจะไปกินข้าวห้องกูไหมเนี่ย
เออไม่กินอ่ะกูจะกินข้าวกับน้องหงกูไม่อยากกินข้าวกับควาย
คำก็ควายสองคำก็ควายนี่เดี๋ยวกูแฉเรื่องที่เจ๊มันคบชู้อยู่เลยแล้วดูสิว่าใครเนี่ยจะควายกว่ากัน
อิชิต้า
ฮะ
มึงด่ากูในใจใช่ไหม
เปล่านะกูกำลังคุยกับผีบ้านผีเรือนไปได้แล้วค่ะท่านโอเคแล้วค่ะ
ไอ้ตั้มมึงดูสิห้องนี้ไม่มีน้องหงเนี่ยแต่มีแต่ชีต้าเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไร
ค่ายกักกันตุ๊ดโลกจิตดู ไปนะเว้ยไปนะจ๊ะเอิงเอิงเอยเอาเป็ดอุ้ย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 อีกสักดอกมันแล้วจ้ะ
ไม่ต้องพูด
ด่ากูเข้าไป ด่าซะกูอยากจะพูดความจริงออกมาว่าอีเจเนี่ยมันกำลังคบชู้อยู่กับผัวเก่ามันดูซิว่ามึงจะยังด่ากูได้อยู่หรือเปล่า แต่ก็โชคดีของมึงมากนะอีเจที่วันนี้กูดันฉลาดขึ้นมารู้ว่าต้องโยนซ่อนลงไปจากชั้น14ลงไป ไม่งั้นแล้วก็ อีบอมมันได้ดูความจริงแน่ๆว่ามึงกำลังคบชู้อยู่กับไอ้สตีฟผัวเก่ามึงอะ
นี่
อุ้ย
ฉลาดกับป้ามึงดิ มึงอะตัวพิรุธเลยตัวบอมมันสงสัยเลยเห็นป่ะโอ้โหนี่ถ้าไม่ได้กูโกหกเรื่องกิ๊กอะไรของมึงเนี่ยนะป่านนี้ไอ้บอมรู้ความจริงไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดคุณเพื่อนออยกับคุณสตีฟแอบกลับมาคบกันจริงๆจะทำยังไงอะ
โอ๊ยกระจุดพูดฉลองมั้งแหมที่มันเป็นนางวันทองได้เนี่ย เฮ้ย
อะไร
พี่ตั้ม หรือว่าที่อีเจมันบอกเราว่ามันอยู่ไต้หวันน่ะแต่จริงๆแล้วมันไปหาสตีฟอะ
กูว่านะเว้ย รอมันกลับมาแล้วก็ถามความจริงจากมันดีกว่า
Yeah. อย่าฉันละละอย่าฉันละใจอย่าฉันละละอย่าฉันละใจ